สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าทาง Facebook และ YouTube ทุกท่านนะครับผมวันนี้ผมเซลแนนเซลมดจากร้านบอสอนอำพรแทรกเตอร์นะครับผม วันนี้เราอยู่กันที่สาขาวังบัวนะครับ เบอร์โทรก็ตามนี้เลยนะครับ 08136597 0816055237 นะครับ และอีกเบอร์หนึ่งนะครับผมสายตรงถึงผมได้ 0986232342 นะครับ วันนี้เราจะพาลูกค้ามาดูรถแทรกเตอร์อีกหนึ่งคันนะครับผมเป็นKUBOTA M6040SU คันนี้นะครับผมสภาพเดิมๆเลยครับ สีสันเดิมยางเดิมเลยนะครับผม ตัวเครื่องเดิมๆครับ สีเดิมๆท่อนเนียนๆครับผม มีกันชนหน้าให้ด้วย แล้วก็มีใบมีดดินหน้า แล้วก็มีผานพวนตราช้างไฟ24ผาน6ให้นะครับ ดอกยางยังเดิมๆอยู่นะครับผมเป็นโอตานิอยู่เลยนะครับผม รถคันนี้จดทะเบียนปี57นะครับ ดูรายละเอียดรถครับสวยๆงามๆเดิมๆครับผม ระบบดีระบบเกียร์ดี เครื่องดีนะครับผมไฮดรอลิกดีนะครับ ด้านหลังเนียนๆอยู่เลยครับผมสีสันเดิมครับ เขา PTO ยังไม่ได้เปิดนะครับผม เป็นผาน6นะครับตัวนี้ ถ้าใครกำลังลูกค้าท่านใดกำลังมองหานะครับผมKUBOTA M6040SU นะครับผมสภาพเดิมๆสีสันเดิมนะครับผม ร้านบสอนอภรแทรกเตอร์มีให้สำหรับลูกค้านะครับ เรามาดูเลขไมล์การทำงานนะครับผม 918 ชั่วโมงการทำงานเองนะครับรถคันนี้จดทะเบียนปี 57 นะครับผม สวยๆครับเดิมๆครับคันนี้ ไม่มีหน้ายังมีการยุบเลยนะครับผม เนียนๆครับ ถ้าคุณลูกค้าท่านใดนะครับผมสนใจ รถแทรกเตอร์KUBOTA M6040SU คันนี้นะครับผมมาในราคา 625,000 บาทเท่านั้นเองนะลูกค้านะ 625,000 บาทเท่านั้นเองนะครับผมติดต่อสอบถามเบอร์โทร รถคันนี้ได้รถคันนี้ ได้นะครับผมเบอร์โทรที่ทิ้งไว้ข้างต้นแล้วก็ทักเพจร้านไม่ได้เลยนะครับผม อ่ะช่างขับเลยครับ เครื่องนิ่มๆติดง่ายๆครับผม ระบบไฮดรอลิกดีนะครับ ยกไวครับผม ถ้าคุณลูกค้าท่านใดนะครับผมกำลังมองหาKUBOTA M6040 นะครับผมร้านบสอนพรแทรกเตอร์มีให้สำหรับลูกค้านะครับ สวยครับเครื่องไม่หอนไม่เขกนะครับผม สำหรับคุณลูกค้าท่านใดกำลังมองหาคูโบต้า M6040 นะครับผมร้านบัวสอนอำพรแทรกเตอร์มีให้สำหรับลูกค้านะครับ ย้ำอีกครั้งครับผม รถคันนี้มาในราคา 625,000 บาทเท่านั้นเองนะลูกค้านะ 625,000 บาทเท่านั้นเองนะครับผม ติดต่อมาที่เบอร์โทรที่ไว้ให้ข้างต้นแล้วก็ทักเพจร้านไม่ได้นะครับผมแล้วก็อย่าลืมไปติดตามช่อง YouTube ร้านบัวสอนอำพรแทรกเตอร์ Channel แล้วก็เซลมดรถไถมือสองด้วยนะครับผมขอขอบคุณครับ